เค อี สามหก นะฮะ รถคันใหม่ของพี่เปเล่นะฮะ เครื่องเดิมๆนะฮะ
เป็นไงเครื่องอย่างแห้งอ่ะ
เครื่องแห้งๆ
ใช่แห้งยันน้ำมันเครื่องไม่ไม่ได้อยากได้คือไม่เคยมองรถแวนเลยคือจอดอยู่ชั้นเจ็ดอ่ะ
อ๋อ เป็น story
ใช่ น่าจะเป็นโชคชะตา
เอา บึดจำบึด
ไดไม่ทำงาน
ไดไม่ทำงาน เฮ้ยเสียงมาดีว่ะ ไม่ติด
สวัสดีครับผม Error Racer นะครับ วันนี้นะฮะผมมาอยู่กับ รถคันนี้นะครับผมนี่ เค อี สามหก นะฮะ รถคันใหม่ของพี่เปเล่นะฮะ SPEC magazine นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูรถกันนะครับผมแล้วก็จะมาลองสตาร์ทด้วยนะว่าจะติดหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับ Toyota เค อี สามหก นะฮะ รถคอนเทนต์ ของ SPEC Magazine
เพราะว่ามันถอดได้
นี่
มันมันมันน่าจะหาซื้อแล้วก็เปลี่ยนได้
นี่ครับ
มันเป็นขันน็อตใส่นะ
เลย ใช่
เครื่องเดิมๆนะฮะ
เป็นไงเครื่องอย่างแห้งอ่ะ
เครื่องแห้งๆ
ใช่แห้งยันน้ำมันเครื่อง
แห้งมันเครื่อง นี่นะครับแห้ง
หลับหลับมาสามปี
หลับมาสามปีแต่จะปลุกโดยพี่เปเล่เออ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเรามาดู ภายนอกเหรอนะ นี่ แห้งๆนะครับ อันนี้สีเดิมเลยใช่ไหมครับพี่ สีเดิมๆนะ ยังไม่ผ่านการทำสีนะครับ สีเดิมๆแห้งๆทุกอย่างนะฮะ คันนี้จะถูกปลุกปั้นขึ้นมาใหม่นะครับ
ถูกให้ด้วย
นี่ ภายใน พวงมาลัยเดิม มีบงมีเบาะ กำมะหยี่ นี่คอนโซล
น่าจะ น่าจะรอบนอกแค่ของ
ไม้สามหลุม นี่นะฮะ ตัวถังมีผุนิดหน่อยนะพี่นะ
เป็นไงครับ เฮ้ยโช้คยัง โอเคขึ้น
เทสรถนะฮะ ช่วงล่าง
โช้คยังนี่อยู่เลยนะเฮ้ยข้างหลังเป็นแหนมอยู่เหรอ
ใช่
ใช่
มันก็มีโช้ค
เออ เบาะหลังพับได้ครับ
เบาะหลัง
เบาะหลังพับได้ว่ะนี่
เบาะหลังพับได้ด้วย
ไม่ล็อก ไม่ล็อกเปิดได้เลย เหมือนคันนั้นเลยหนึ่งที่เราดูอ่ะเนี่ยดึงขึ้นแล้วก็เอาลง ใช่ไง
นี่นะครับโคตรเฟี้ยว
พร้อมนอนพร้อมนอน
นี่ครับครับ inspiration ของพี่ทำไมถึงต้องเป็น เค อี สามหก ครับพี่
น่าจะเป็นโชคชะตา ที่มาเจอ
คือพี่อยากได้อยู่แล้ว
ไม่ไม่ได้อยากได้คือไม่เคยมองรถแวนเลย
ไม่เคยลองรถแวนมาก่อน
ใช่ไม่เคยมองผมคือผมอยากได้รถสองประตู
อ
เออืแต่ลืมไปว่าสองประตูแวนก็มี
ม เออ แล้วทรงมันสวยด้วยนะพี่
<laughs> แล้วบังเอิญมาเจอคันนี้
นี่
คือจอดอยู่ชั้นเจ็ดอ่ะ
อ่าตอนนี้เราอยู่ชั้นเจ็ดนะฮะที่เห็นไม่ได้ไม่ได้จอดอยู่
เออ ใช่
ที่แบบว่าตามธรรมทำตามบ้านทั่วไปนะฮะ
เออคนเห็นง่ายๆอ่ะเออ
ใช่อันนี้คือจอดอยู่บนตึกชั้นเจ็ด
ใช่แล้วผมดันทะลึ่งขับรถเล่นไง
เออ
ขึ้นมาเจอ
อ๋อ เป็น story
ใช่ แล้วก็เลยเนี่ยต้องมาอยู่ด้วยกันแล้ว
นี่ นี่นะฮะ มามาเช็คสภาพรถอีกทีนึงหลังจากที่ตอนแรกพี่มาดูแล้วรอบนึง
ใช่
แต่ว่าตอนนั้นยังมีของเต็มรถอยู่
ใช่ใช่อันนี้
นี่ครับ เอา บึดจำบึด
เบรกติดเหรอ
เบรกติดผ้าเบรกติด
หายแล้ว ต้องฉีดเลย ต้องฉีดเลย ฉีดไม่ได้ ฉีดไม่ได้เหรอ
ตาย
เฮ้ยผมต้องเซ็นดู หนึ่งดูเอกสาร
เนี่ยตอนแรกว่าจะขยับรถออกไปเพื่อ
มีเจ้านี่เขาอยู่
เช็คนะฮะ สตาร์ท
ขายรถ
ตอนนี้ครับเบรกติด
รถยนต์
จอดมานานนะครับ นี่ฮะ เช็ครถอีกรอบนะพี่
ใช่อันนี้เช็คแบบละเอียด
ม
สันไม่ต้องยาวกว่านี้ไหม
ี ร่องรอยการใช้งานนะครับ
มันน่าจะแค่เนี้ยเพราะถ้ามันไปมันมันจะไปหมดเลยเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะดูไม่เป็นเลย เป็นไง ก็น่าจะเท่านี้แหละมั้งหรือเปล่า
อืม
มีผุ
แล้วอันนี้ผูกไหมล่ะถ้างั้นอ่ะถ้า
ผุช่วงท้ายนิดนึงนะพี่
ก็ถือว่าผูกแหละมั้งหรือเปล่าหรือไม่ผูกแต่มันก็ยังอยู่นะสันอ่ะ
จับอยู่
เออสันมันยังอยู่นะ เรียกว่าแค่เรียกพูดง่ายคือเนี่ยผูกแค่ตรงนี้แหละตรงนี้
ดูรถเก่าก็ต้องละเอียดหน่อยนะพี่นะ
ใช่
เนี่ย
ไม่เพราะเราต้องไปทำไงเราก็ต้อง
ใช่
ไม่ หรือว่ามันอ่ะ เออถูกเนี่ย
ก็ผูกซ้ายขวา
มีผุตรงนี้แล้วก็มีผุตรง
อันนี้ยังดีอยู่
นี่ฮะ รีดน้ำ ร่องรีดน้ำ
เป็นไง
นิดนึงฮะ ตำแหน่งเดียว
โอเคโอเคอยู่นะ
ฝั่งนู้นไม่มี มีฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายนิดนึงด้านบน
ใช่
แล้วก็มีด้านล่าง
มีน้ำ
คือว่าตรงนี้มันเป็นที่แบบน้ำลงเหรอ
อ่า ใช่ เป็นทางน้ำอะพี่นะ
ทำน้ำแบบไอ้ตรงนี้ลงมามันก็ยังดีอยู่สันอ่ะ
รางน้ำ
อืม
รถเคยทำสีมาแล้ว
อะไรไหม
เนี่ยไอ้เหี้ยติดอยู่
อืม
เออ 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 ชัดเลยครับ
นี่ตรงนี้
พ่นเกินมา
ใช่
ไม่ได้ปิด
นี่ดูมีเก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ไอ้นั่นมันอยู่อย่างนั้นเลยเหรอวะ ไอ้
ใช่เบลเบล
เหรอ
นี่ฮะ
ใช่ของ
อยู่อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
สีแตกนิดหน่อย
นี่แหละกี่จุดสามสอง หนึ่งสองสามสี่ แต่ละนิดนึงอย่างละนิด
เป็นปกปกตินะพี่นะผูกบ้าง
อันนี้คืออะไรเชื่อมใช่ไหมต้องไปเชื่อม
อืมอันนี้ต้องอู่สีแล้ว โอ้ไม่ได้
ต้องอู่สีเชื่อมให้
เราต้องรับสภาพว่า รถเก่า
ครับ แล้วสันสันเป็นไง
ต้องมีผุบ้าง นี่
โอเคเหรอ เออที่เขาบอกว่าไอ้ตรงไหนมันเปิดได้คืออะไรตรงไหน
อืม
ตรงนี้เหรอ
อืม
เปิดยังไงวะ
เหี้ยก่อนตายเนี่ย
อ๋อนี่เหรอที่เขาบอกว่าเปิดได้นะ
ใช่
อืม
อ๋อ ไม่รู้เราไม่ได้สายเรโทร
<laughs>
ตั้งแต่แรก
มาเพื่อศึกษาเลยคันนี้
ใช่
เอาไว้เป็นเล่นเลย
อ๋อ อ๋อถ้าเผื่อคันไหนที่เขาไม่มีตรงเนี้ย ไม่มีอันเนี้ยเปิดไม่ได้ถูกป่ะ
เหมือน ไอไอคันนั้นอะเปิดไม่ได้เป็นบานเต็ม
อ่าอ๋อ โอเค รู้แล้ว
คันที่เจอนั่น
แล้วเดี๋ยวแล้วอย่างนี้มันคือยังไง มันคนละสีอะคือยังไง
อืม
เนี่ย อันนี้ขอบเงาอันนี้ขอบดำ
นี่มันขอบผมเออ ได้ปกติไอ้ตรงเนี้ยไม่ไม่มีอยู่แล้วใช่
มันต้องดำอยู่แล้วถูกป่ะ อ๋อ ไม่รู้ครับอันนี้เราก็ต้องค่อยๆศึกษากันไปฮะ
ใช่ ค่อยๆเก็บนะฮะ เราต้องมาสร้างสตอรี่
อ่าใช่ พวงมาลัย
พวงมาลัย เดิม
อ่ะมึงมึงต้องดูตรงไหนนะมึงจะดูเอ้ยนี่ลืมลืมนี่นวมนวมนวมนี่นี่ถือว่านวมดีถูกป่ะ
พวกยางพวกเนี้ย ใช่
เพราะพี่ตุ้ยบอกแตกทุกอัน
ใช่ส่วนใหญ่จะ
แต่ที่อันนี้ไม่แตกใช่
นวมนวมคอนโซลยังไม่แตกนะพี่
อันนี้ก็ถือว่าได้เพิ่ม ได้เพิ่มอ่ะ
ถือว่าไม่ต้องเก็บ
ไม่ต้องแตกไม่
อืม
เก็บตัวถัง
แตก
ก็ดีขึ้นนะ
แทน
เฮ้ยมึงเอานี้เอาเอานี้ด้วยนะอันนี้ซักไว้ได้ป่ะ เอาไปด้วยนะอันนี้ เราไปใส่ที่เดิมอ่ะกลัวไม่แตก
เหมือนเขาเอากันความร้อนไงพี่
ไม่หรอกถ้าจอดอยู่อย่างนี้มัน
เออ
มันมันไม่มันไม่มีโดนแดดมาเต็มเต็มไง
ไม่ไม่โดนแดด
เออ
แต่ว่าตอนนี้เราเช็คตัวถังด้านหน้าต่อ
อันนี้มึงมึงแกะอะไรฮะเนี่ย
คิ้ว
อืม
อืมไม่ใช่คิ้วเดิมแปะเอาเหมือนเอาอะไรมาไม่เงี้ย
เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเรามีสายอ่ะ
สายนี่ไง
อ๋ออ๋อเรานี่วางให้จุ่มเลย วางไว้ก่อน
เราจะทำการปลุกชีพแล้วพี่
ใช่
สตาร์ทครั้งแรก เอาแบตมาเอาน้ำมันมา
แต่แบตแม่งขั้วแม่งคนละอย่าง
เป็นไง หมายถึงว่าเล็กไปหรือใหญ่ไป
มันเป็นสลับกันอะ
อ๋อ
บวกบวกบวกใหญ่
ยังไงบก
ไอ้รถของรถพัดไอเนี่ยลบลบมันจะใหญ่
อืม
ไอ้บวกจะเล็ก
อ๋อ อ๋อ แล้วของเรา กลับกันกลับกันกลับกัน
ไอของที่รถ กลับกัน
กลับกัน เอาแต่แตะได้ไหมล่ะ เอายังไงอันนี้ถือยังไง
เนี่ยเอาขวดดีกว่าไหมขวดไหม
มันใหญ่ไปอะพี่เนี่ย
เออมันใหญ่ไป
ยังไง
เอาขวดมาใส่น้ำมันดีกว่า มีอ่ะ
ขวด ขวดขวดเล็กเหรอ
เออขวดเล็กก็ได้
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
นี่ฮะ
มีไฟอะไรติดอ่ะ
ไฟมีไฟขึ้นสีแดง
ไฟไดชาร์จ
ไฟชาร์จ
มึงเปิด on ดิปั๊ม เอ ซี ทำงานแล้ววะ
เปิดแล้วเปิด on แล้วเนี่ย มันบิดทีเดียวคือ on ถูกป่ะ
อืมนี่ครับ
อันนี้ลองเลยไหมสตาร์ทเลยไหมหรือไงยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง มันต้องให้เต็มกอง นั้นเลย
ใช่
อ๋อนี่คือพี่ประกรณ์มาติดตลอดคือทำอย่างนี้เหรอ
อ่า อ๋อทำไม
ติดล่าสุดเมื่อไหร่ครับพี่
จำไม่ได้แล้ว
ทำไม่ได้แล้ว
เขียนมาสามปีแล้ว
เรามาดูกันนะฮะ ว่าจะติดไหม
จริงพี่ต่อกับสายก็ได้ครับไม่ต้องผ่านกองก็ได้พี่มันเร็วกว่า
มันไม่มีหัวต่อ หัวต่ออ่ะ
เอา เอาสายเอาสายยัดไปกับไอตัว
ยัดไม่ได้รูมันเล็ก ลองดูแล้วกัน
ไอ้เผาลองบิดให้มันปั๊ม เอ ซี มันดูด บิดปิดสตาร์ทเลย
ไม่มาเหรอ บิดแล้วนะ บิดนะ
เออ เฮ้ยเดี๋ยว
เป็นไง ยังไงวัยรุ่น เป็นไง
ไดไม่ทำงาน
ไดไม่ทำงาน
อืม
ไหนไหนไหนลองลองลองเข้าขั้ว
สตาร์ทใหม่เหรอ
เอาตรงนี้ได้
อ๋อเออเห็นพี่ประกรณ์บอกว่ามี
อ่า
เนี่ยตัวกดเนี่ย
ตัวช่วยสตาร์ทนี่
เออตัวช่วยสตาร์ทเลยน่ะ
นี่แสดงว่าแบตลูกเล็กไปวะ
ไม่พี่ไอเครื่องพวกเนี้ยแบตแค่เนี้ยพอแล้วครับ
เหรอ
ใช่
อืม เอาอะไรมาเคาะไหมพี่ใดอะ
เอออยู่ตรงไหนวะ
ได
อยู่ตรงไหนเรารุ่นนี้ <laughs> ดูไม่เป็นด้วย <laughs> ตรงไหนวะ
ไหนมืดจัง
เฮ้ย เฮ้ยหาเลย
ในปั๊ม เอ ซี ในปั๊มในปั๊ม เอ ซี น้ำมันมันไม่เต็มมาเลย
มันเลยมันเลยไม่เข้าเลยเนี่ยพี่
ยังไง
ไม่เรียกขั้วมันนี่เยอะ
มันใหญ่มันไม่ match ไฟมันไม่วิ่งเต็มๆไงพี่
ขั้วไม่แน่น ขั้วไม่แน่น
ไฟมันไม่ได้วิ่งเต็มๆไง
พัดพัดบีบบีบขวดให้มันเต็มกอง
ให้น้ำให้น้ำมันลงนะ
อืม
มันจะลุกโอ้โห มัน เฮ้ยน้ำมัน
จุดระเบิด
เสียงมาเสียงมา
ไม่มันต้องเอานี้จุดระเบิด
ล่อมันนะ
ล่อ
น้ำมันมาล่อก่อน โอ้ยโอ้ยน้ำมัน
วิธีการใช้น้ำมันล่อเหรอครับพี่
น้ำมันล่อ บางทีมันกระบูมันดูดไม่ทัน
อ๋อ เอาละบีบบีบ ต้อง ยกติดอยู่เสื้อไงกดอยู่ ยกยกลิงยกลิง ยกค้างไว้เลยพี่ยกค้าง
เฮ้ยเสียงมาดีว่ะ ติด
น้ำมันไหม
เฮ้ย
โอ้
หลังจากที่หลับมาสามปี
ติดแล้ว
มีน้ำมันล่อ
เป็นไงรุ่น
ไอ้พัดพัดเดี๋ยวไอ้สายมันหลุดไอ้ลองสายมันหลุด
เฮ้ย
ดับเครื่อง ดับเครื่องดับเครื่อง
นี่ครับเราจะติดเพื่อขยับรถออก
เฮ้ยขับลงไปก็ได้ไม่เป็นไร
โค้งไป
นี่ครับ
หน่อยหน่อยหน่อย
มาจอดถ่ายรูปนะเป็นที่ระลึก เรียบร้อยนะเดี๋ยวต้อง ขับกลับไปจอดที่เดิม เพื่อรอสไลด์มารับวันอื่นนะครับ แต่ถือว่า สตาร์ทติดได้นะก็โอเคแล้วฮะ เครื่องยัง ได้อยู่ครับ อาจจะต้องมีเก็บพวกระบบรอบข้างช่วงล่างเบรก ความเรียบร้อยอะไรพวกนี้นะฮะก่อนที่จะเอามา โลดแล่นบนท้องถนน เดี๋ยวรอดู story จากพี่เปเล่ได้เลยฮะเดี๋ยวพี่เปเล่เขาจะทำออกมาเรื่อยๆตามเก็บคันนี้ให้สมบูรณ์นะฮะ
ทุกขั้นตอน
ทุกขั้นตอน
ไม่ใช่อะไรนะคืออีกหลายอย่างเลย <laughs> กว่าจะเป็นรถเรา
เออ เออ อันนี้แค่ขั้นแรกนะพี่นะ
ขั้นแรก
ขั้นแรกนะ
อ่ะแล้วพวกเอากุญแจไปไหนเนี่ย แล้วบอกจะให้กูขยับ
นู่นนู่นนู่น นี่ครับเดี๋ยวพี่เปเล่จะขยับกลับไปที่เดิมนะฮะ ไม่ได้ขับง่ายด้วยนะคันนี้พี่นะ พวงมาลัยก็ตามอายุครับจะหนักกว่ารถทั่วไปนะไม่มี power
แค่เป็นคนสตาร์ทก็พอขับไม่เป็นว่ะ
อ๋อ อ๋อชื่อเดียวติด
เฮ้ยทีเดียวติดเลยว่ะ
เออ นี่มีน้ำมันมีไฟก็ได้ได้นะพี่
ไอหนึ่งเหมือนเดิมอะ
นี่ ต้องไปเก็บอีกเยอะ
ไงทีเดียวติดที่เดียวติด
นี ทีเดียวติดนะฮะ
เดียวติด
ไปครับถอยเก็บ ดูนี่ดูเออ ดูฟังเสียงเดินเบา ดูว่าจะดับไหมนะฮะจะดับไหมครับ
กลับเหรอ
ไอ้เหี้ยต้องบอกง่ายกว่า
ง่ายกว่า ปล่อยคัดดิ
มาแล้ว
ล้อตรงเลยล้อตรงเลย
ล้อตรงยังวะ
ล้อตรงเลย
ล้อล้อล้อพี่ล้อตรงล้อตรงโอเค
ตรงยังตรงยัง มึงอะไรไม่ตรงนะ
ตรงแล้วล้อตรงเลยล้อตรง
ไอ้เบรกมันหาย
เบรกหายพี่
ไม่ไร การอยู่
ได้แล้วพี่
เฮ้ยลองลองเข้าทุกเกียร์เหยียบคันแล้วลองเข้าทุกเกียร์เลย
มีกี่เกียร์
สองสามสอง
ก็ได้ หนึ่ง
สองสาม
สอง สาม
สี่ ห้าดิ
ได้
เออเออมีห้าเกียร์
ห้าเกียร์เหรอสี่เคห้าเกียร์
ห้าเกียร์
ใช่ห้าเกียร์
สี่เกียร์ห้าเกียร์
นี่
เนี่ยวิถีเรโทรอ่ะ
วิถีเรโทร
ไอ้เหี้ยฮิปปี้สัตว์
วงการนี้เข้าแล้วออกยากนะฮะ นี่
วิถีเรโทรอ่ะ
นี่ก็ตรงโจทย์อยู่นะพี่สองประตู
ใช่
เออ
แต่รุ่นนี้ดีแล้วมันมีที่สตาร์ทอยู่ข้างหน้าด้วย
เนี่ย
อืม
แต่แต่จริงๆเปลี่ยนเปลี่ยนดีกว่าพี่
อะไรนะ
ไอตัวคัทเอาท์คัทเอาท์สตาร์ทอะ
ตาร์ท
มันมาจากโรงงานเลยเหรอ สมัยก่อนให้มาอย่างนี้เลยเหรอ ให้ตัวนี้มาด้วยเหรอ
เนี่ยคัทเอาท์สตาร์ท
อ๋อ
ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พามาดู รถขับเล่นนะฮะของพี่เปเล่นะฮะ SPEC Magazine นะฮะแล้วก็พี่หนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวรอ โปรเจกต์ต่อไปของพี่เขานะครับ ว่าจะไปทำอะไรต่อนะฮะว่าจะเอาไป modify หรือจะเอาไปซ่อมอะไรนะครับผมก็ติดตามได้นะครับที่ช่อง SPEC Magazine นะครับผมวันนี้ก็เอามาให้ดูคร่าวๆแค่นี้นะฮะยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิป vlog อะไรที่มัน real แบบนี้ก็ฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะแล้วกด subscribe นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ